วันนี้ผมรู้ไง แต่ไม่น่ามาพูดผมวันนี้ ผมบอกครั้งแล้วผมบอกผู้กองแล้วผมรับผิดชอบหมดทุกอย่างก็บอกรับผิดชอบ ไอ้อุบัติเหตุอุบัติเหตุคืออุบัติเหตุ ไม่ใช่อุบัติเหตุคืออุบัติเหตุผมรับผิดชอบไง